ทำไมการนั่งสมาธิถึงได้บุญ เราเคยสงสัยกันไหมว่าทำไมการนั่งสมาธิด้วยการกำหนดรู้ลมหายใจ จึงได้บุญมากกว่าการบริจาคทาน หรือประโยชน์ที่เราสามารถเห็นได้ชัดเจน จากการนั่งสมาธิภาวนาก็คือทำให้เรามีสติมากขึ้น ฟุ้งซ่านน้อยลง แล้วบุญได้มาจากไหนกัน เพราะอะไร เมื่อทำสมาธิภาวนาแล้ว จึงสามารถส่งบุญให้ผู้อื่น หรือให้แก่เจ้ากรรมนายเวรได้ ทั้งที่เราแค่เพียงหลับตาภาวนาแค่นั้น ช่วงแรกฉันก็ไม่เข้าใจเรื่องนี้เหมือนกันค่ะ แต่ก็พยายามปฏิบัติสมาธิภาวนา การปฏิบัติช่วงต้นๆก็ยังไม่สม่ำเสมอ เนื่องจากว่าติดงานบ้าง ติดภารกิจต่างๆ บางวันก็ขี้เกียจบ้าง บางครั้งก็ไม่สามารถที่จะนั่งสมาธิได้ เพราะว่าความฟุ้งซ่านหลงคิดไปต่างๆนานา เรื่องโน้นเรื่องนี้บ้าง ได้พยายามศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมจากหนังสือ ฟังเสียงธรรมจากครูบาอาจารย์และพระสงฆ์ที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ จึงได้รู้ว่าเหตุการณ์นั่งสมาธิภาวนาแล้วได้บุญนั้น ก็เพราะว่าขณะที่เรานั่งสมาธิอยู่ เมื่อเรามีสติอยู่กับคำบริกรรมใดก็ตาม จะไม่มีความคิดอกุศลเกิดขึ้นในใจของเรานั่นเอง ทีนี้เราลองมาดูว่าความคิดอกุศลนั้นคืออะไร อกุศลนี้แปลว่าไม่ฉลาด บาปหรือว่าชั่ว ดังนั้นความคิดอกุศลเป็นความคิดไปในทางที่ชั่วที่เป็นบาป ไม่ใช่เป็นเพียงความคิดมุ่งร้ายต่อบุคคลอื่นเท่านั้น แต่เป็นความคิดในใจที่ประกอบไปด้วย โลภะคือความโลภ โทสะคือความโกรธ โมหะคือความหลง เหล่านี้ล้วนเป็นความคิดอกุศล ซึ่งเป็นรากเหง้าของความชั่วทั้งสิ้น บางครั้งเราเรียกสิ่งนี้ว่ากิเลส เช่น เมื่อเราจะทานอาหาร เราก็ทานในปริมาณที่มากๆ เพราะเรามีความละโมบบวกกิเลสเข้าไปอีก ก็เลยกลายเป็นว่าต้องเอาเยอะๆ ต้องกินเยอะๆ ทีนี้ความคิดแบบไหนที่เป็นความคิดแบบกุศล กุศลในที่นี้หมายถึงบุญ ความดี ความฉลาด ดังนั้นความคิดที่เป็นกุศลจึงเป็นความคิดที่ไม่ประกอบด้วยโลภะ โทสะ และโมหะนั่นเอง คิดแต่จะเป็นผู้ให้ผู้เสียสละ คิดที่จะเอื้อประโยชน์เพื่อผู้อื่น เพื่อส่วนรวม ดังนั้นพระพุทธเจ้าและพระอรหันตุทุกพระองค์ ที่คิดแต่จะเผยแพร่หนทางดับทุกข์ให้แก่ทุกคน ดังนั้นความคิดและการกระทำใดๆ ที่มีความอยากที่ประกอบด้วยความโลภ ความโกรธ และความหลงนั้นไม่ใช่กุศลกรรมแท้จริง แม้กระทั่งความคิดว่าอยากไปทำบุญ อยากนั่งสมาธิในวัดให้เงียบๆ ให้ใจสงบ อันนี้ก็ไม่ใช่กุศลแท้ๆ ถามว่าหากเราไปทำบุญตามความอยากนั้น จะยังได้บุญหรือเปล่า ตอบเลยว่าได้ แต่บุญนั้นจะถูกลดทอนไป เพราะไม่ได้กระทำจากใจที่เป็นกุศลจริงๆ ดังนั้นที่เราเคยคิดว่าถ้าเรานั่งสมาธิก็เพราะทราบมาว่าทำแล้วจะได้บุญมาก แล้วเราจะได้อุทิศบุญและอโหสิกรรมให้แก่เจ้ากรรมนายเวรหรือเทวดา บุญที่พวกท่านเหล่านั้นก็จะถูกลดทอนลงไปได้รับเมื่อรู้เช่นนี้แล้ว เพราะความไม่รู้ของเรานี่เอง เราก็ควรทำความเข้าใจตนเองใหม่ ว่าการนั่งสมาธิ คือต้องไม่คาดหวังกับการนั่งสมาธิภาวนานั้น ว่าเรานั่งแล้วจะได้อะไร แต่เรามาฝึกจิตใจของเรา ให้มีสมาธิตั้งมั่น รู้เท่าทันความคิดของเราเอง โดยใช้อุบายในการใช้คำบริกรรมตามที่เราถนัด หากจิตใจเราเผลอไปคิดฟุ้งซ่านเมื่อไหร่ ก็ให้รีบกลับมาอยู่ที่คำบริกรรมเช่นเดิม แม้ในบางครั้ง ใจของเราก็ยังคิดอยากปฏิบัติเพื่อให้ได้บุญ เพื่อที่จะส่งบุญไปให้ผู้อื่น ที่เราอยากจะให้ นั่นก็แสดงว่าจิตใจของเราไม่บริสุทธิ์ 100% แล้ว เพราะอย่างน้อยเราได้รู้ถึงวัตถุประสงค์แท้จริงและประโยชน์ของการทำสมาธิภาวนา เพื่อฝึกจิตใจของเราให้มีสติ แต่ก็ยังดีรู้เท่าทันความคิดของเราเอง และเพื่อละกิเลส เมื่อเรามีสมาธิแต่จิตสงบ จิตนิ่งไม่คิดส่งออก แม้เพียงชั่วครู่ก็จะได้บุญแล้วก็เพราะว่าขณะนั้นจิตได้ละกิเลสละอารมณ์โลภโกรธหลงไม่คิดแค้นเคืองผู้ใดนั่นเอง เมื่อไหร่ที่เราออกจากสมาธิภาวนา ความฟุ้งซ่านก็จะกลับมาอีก เพราะว่าสติเรายังไม่มั่นคงเพียงพอ ดังนั้นครูบาอาจารย์ท่านจึงสอนว่าให้ทรงไว้ซึ่งสมาธิไม่ใช่เฉพาะหลับตาเท่านั้น เวลาเดินยืนนั่งหรือทำงาน ก็ให้สมาธิทรงตั้งไว้ และท้ายนี้คำว่าวิปัสสนากรรมฐาน คนทั่วไปจะเข้าใจกันว่าคือการนั่งสมาธิ คำว่ากรรมฐานของหลวงพ่อจรัญท่านได้บอกไว้ว่ากรรมฐานคือการมีสมาธิกับงานที่ทำอยู่ มีสติ อยู่ทุกขณะจิต เพียงแค่นั้นก็เป็นบุญแล้ว ไม่จำเป็นต้องไปหาที่สงบที่วัดเพื่อจะนั่งวิปัสสนากรรมฐานก็ได้ หากว่าคุณคิดว่าคุณไม่มีเวลา ก็เพราะกรรมฐานทำได้ทุกที่ในชีวิตประจำวัน และถ้าจะตัดกิเลสแบบถอนรากถอนโคนในทางปฏิบัติธรรมแล้ว เมื่อจิตเราสงบเราจะต้องเจริญปัญญาไปด้วย ซึ่งนั่นล่ะมันก็คือการทำวิปัสสนานั่นเอง สมาธิก่อให้เกิดบุญมากควบคู่ไปกับปัญญา เพราะสมาธิทั่วๆไปใครๆก็ทำได้ แม้แต่สัตว์ป่าที่กำลังออกล่าเหยื่อก็ต้องใช้สมาธิ คนทำงานก็ต้องมีสมาธิ แต่สมาธิแบบนั้นเป็นสมาธิที่ไม่มีปัญญาควบคู่ สมาธิที่มีปัญญาควบคู่จึงหมายถึงการเจริญสมาธิแล้วพิจารณาให้เห็นการเกิดดับ เห็นสิ่งต่างๆ เป็นไปตามความเป็นจริง สมาธิก่อให้เกิดกุศลแก่ตัวเอง ผลักดันตนเอง ให้จิตใจสูงส่งขึ้น ไม่หลงไปในทางมุ่งสู่อบาย ซึ่งจะทำให้จิตของเราได้เห็นถึงความจริงในเรื่องจริง นั่นก็คืออนิจจัง หมายถึงความไม่เที่ยง ทุกขัง หมายถึงความเป็นทุกข์ คือสภาพที่ทนอยู่ได้ยาก และอนัตตาคือความไม่มีตัวตน ถ้าเราทำได้ตามนี้จึงนับเป็นสมาธิที่ให้บุญแก่เรา โดยสรุปแล้วสิ่งที่เราได้ประโยชน์จากการนั่งสมาธิที่เห็นชัดเจนมี4ประการคือ 1. ไม่สร้างกรรมทั้งปวงในปัจจุบัน 2. ได้อโหสิกรรมจากอดีต 3. ไม่สร้างกรรมในอนาคต 4. เกิดปัญญา